คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 10 พฤศจิกายน 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ ตอน 9 โมงครึ่งเป็นการพบกันระหว่าง Orlando Magic เปิดบ้าน Amway Center ต้อนรับการเยือนของเหยี่ยวหนุ่ม Atlanta Hawks ครับ โดยโค้ชของ Orlando Magic เป็นจามาล มอสลีย์วันนี้จะได้ดวลกับควินชไนเดอร์ครับโค้ชของ Atlanta Hawks ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ไปดูผลงานเกมล่าสุดของ Orlando Magic ครับ เปิดบ้านแพ้กับม้าศึกดัลลัสมาฟริกไป 102-117 ผู้ทำสกอร์สูงสุดวันนั้นเป็นเปาโลแบนเคโรส 22 แต้ม 5 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์ครับ เสริมด้วยโคแอนโทนีตัวสำรอง 19 แต้ม 2 รีบาวด์ 5 แอสซิสต์และโมริสวักเนอร์ครับ 19 แต้ม 5 รีบาวด์ครับ แม้ออร์แลนโดเมจิกครับจะขึ้นนำดัลลัสในช่วงครึ่งแรกถึงหลายคะแนนครับ แต่สุดท้ายก็แพ้ไปแบบเหลือเชื่อครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคส์เกมล่าสุดก็พ่ายแพ้เช่นกันครับให้กับโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์ครับ ไปด้วยสกอร์ 117-126 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งแอตแลนตาฮอคส์ครับเป็นทางด้านนียอนเต้เมเร่ 29 แต้ม 4 รีบาวด์ 6 แอสซิสต์เสริมด้วยเทรยัง 22 แต้ม 4 รีบาวด์ 11 แอสซิสต์ครับเป็นดับเบิลดับเบิลแต่นั่นก็ไม่เพียงพอครับ แล้วก็ยังได้บ็อกดานบ็อกดาโนวิชครับกดไป 17 แต้ม 2 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์ครับ สุดท้ายแอตแลนตาฮอคส์ก็แพ้กับ OKC Thunder ไปแบบสนุกในเกมนั้นครับ เราไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในวันนี้ครับโรโทไวส่งรายชื่อมาแล้ว point guard ฝั่งเจ้าบ้านครับโดยวันนี้ออร์แลนโดเมจิกมีข่าวดีมาเคลฟอลครับสามารถลงเป็นตัวจริงได้ในตำแหน่ง point guard ดวลกับแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังครับตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามเทรยังเหนือกว่า เราไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง 3 คะแนนออร์แลนโดเมจิกยังคงใช้จาเลนซัก วันนี้จะได้ดวลกับดิยอนเต้เมเร่ครับขึ้นมาทำคะแนนสูงสุดให้กับฮอกส์ในช่วงนี้ครับตำแหน่งนี้เมเร่เหนือกว่าจาเลนซัก ไปดูกันต่อที่ตำแหน่ง small forward ครับแฟรงค์วากเนอร์นะฮะก็ดีกรีฟีบ้าเวิลด์คัพแชมป์ปีนี้ครับจะได้ดวลกับเดียนเรฮันเตอร์ในตำแหน่งนี้ครับส่วนตัวคิดว่าสูสีกันมากครับแต่ยังชอบความเก๋าของเดียนเรฮันเตอร์ Power Forward ครับอดีตดราฟต์อันดับ 1 2022 เปาโลแบนเคโรจะได้ดวลกับจาเลนจอห์นสันซึ่งเป็นดาวรุ่งเช่นกันครับ อย่างไรก็ตามดีกรีของเปาโลแบนเคโรเหนือกว่าในตำแหน่งนี้ ไปที่เซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้โกก้าเบตาเซ่ได้รับตำแหน่งลงตัวจริงอีกครั้งในตำแหน่งนี้ครับคุมวงในสู้กับครินคาเปลล่าครับส่วนตัวคิดว่าครินคาเปลล่าเก๋ากว่าวงในดีกว่า ไปที่รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับ อย่างที่ได้บอกไปครับเซนเตอร์เวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์เจ็บนิ้วลงไม่ได้ครับ กลับมาได้ทีหลังวันที่ 21 พฤศจิกายนครับ ส่วนเวสลีย์แมทธิวครับของ Atlanta Hawks เป็นตัวสำรองลงสนามไม่ได้เช่นกันครับ กลับมาได้หลังวันที่ 11 พฤศจิกายน และนี่ก็เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับออร์แลนโดเมจิกประกอบไปด้วยมาเคลฟอลจาเลนซัก แฟรงค์วากเนอร์ ปาโลเบนเคโร และโกกาเบตเซ่ครับ ส่วนแอตแลนตาฮอคส์ครับทีมเหยี่ยวหนุ่มประกอบไปด้วยเทรยังและดิออนเต้เมเร่ครับเสริมด้วยเดียนเดฮันเตอร์จาเลนจอห์นสันและควินคาเปล่าโดยออร์แลนโดเมจิกและแอตแลนตาฮอคส์ครับลงสนามเท่ากันครับ 7 เกมชนะ 4 แพ้ 3 ครับเรียกได้ว่าสถิติเท่ากันแบบเป๊ะๆครับ ผู้เล่นเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งความเห็นส่วนตัวคิดว่าแอตแลนตาฮอคส์ครับมีความเก๋าเกมมากกว่าครับมีตัวประสบการณ์ตัวสตาร์ระดับมากกว่านะฮะเปาโลเบนเคโรวันนี้จะได้ดวลกับเทรยังครับเปาโลเบนเคโรฤดูกาลนี้ทำ 18.1 แต้มต่อเกมครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ field goal 47%วันนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยัง 21.7 แต้มต่อเกมครับฤดูกาลนี้แต้มไม่ได้โดดเด่นมากครับเปอร์เซ็นต์ field goal ร่วงลงมาอยู่ที่ 34%เท่านั้นครับแต่โดดเด่นเรื่องการแอสซิสต์ 10.4 ครั้งต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับคู่นี้บาสถ้าเรียกกันตามเนื้อผ้าครับแอตแลนตาฮอคส์ดูดีกว่าออร์แลนโดเมจิกครับแม้ออร์แลนโดเมจิกจะได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านก็ตามครับเกมนี้เป็นเกมที่เทรยังและดิออนเต้เมเร่ครับต้องเน้นผลชนะเท่านั้นครับเนื่องจากแพ้มาในเกมล่าสุดครับเพราะฉะนั้นครับถ้าวัดกันตามฝีมือของผู้เล่นนะฮะและระบบการเล่นแล้วครับก็ยังคิดว่าทีมเยือนดูดีกว่าวันนี้ชนะเกิน 3 แต้มไม่ใช่เรื่องยากเกินไปครับอยู่ฝั่งแอตแลนตาฮอคส์ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ